สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story ในโลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ อ้าวตอนนี้เนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัว หายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก้าวข้ามมาโอ้โหเป็นสัปดาห์ที่ ต้องใช้ว่างุ่นง่านมากนะฮะวันสองวันแรกเนี่ยมันมันมันยังสนุกอยู่มันเหมือนว่าเอ้ยเอออย่างน้อยก็ได้พักเว้ยอะไรประมาณนั้นนะ แต่สักห้าวันเนี่ยเออสักห้าวันผ่านไปเอ๊ะ พอมันไม่ได้ทำงานนาน <laughs> เริ่มเริ่มงุ่นง่านเริ่มแบบเออโอเคครับแต่สุดท้ายผ่านมาถึงสัปดาห์หนึ่งนะครับเจ็ดวันแปดวันวันนี้วันที่เก้าแล้วก็ ขีดเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วอาจจะเสียงยังไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่ว่าร่างกายโอเคแล้วกลับมาเรียบร้อยแล้ว ก็พยายามจะ ทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับหลังจากนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องคำถามคลาสสิกครับอ่ะ อ่า เปิดตลาดทีไรนะครับมักจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอว่าทำไมลิเวอร์พูลไม่ซื้อกองกลางตัวใหม่เลยครับทำไมไม่ดึงใครเข้ามาแทนที่ คนนั้นคนนี้ น่าจะได้คนนี้นะน่าจะมีคนนี้นะเข้ามานะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเยอร์เก้นคล็อปตอบไปหลายครั้งมากครับ แต่วันนี้เนี่ยเอายกมาคุยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลมาที่เมืองไทยนะครับเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือด The Match นั่นแหละนะครับ ก็มีทางทางสื่อของอังกฤษเนี่ยตามมาด้วยหลายสื่อเลย แล้วก็ถามเรื่องนี้กับเยอร์เก้นคล็อปแล้วคล็อปอธิบายแบบ เบ็ดเสร็จชัดเจนทุกอย่าง ว่าทำไมเขาถึง ไม่ได้มาคิดถึงเรื่องกองกลางตัวใหม่ วันนี้เดี๋ยวไล่เรียงไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับ ปัญหาเดียวในดีลนี้นะครับ คือจูดเบลลิงแฮมไม่ได้อยู่ในตลาดครับ เขาเชื่อเลยว่าทั้งโจนส์เอเลียตคาร์วัลโย จะเป็นปีที่มีความท้าทายอย่างมากและเขาสนุกมากกับการได้ทดลองกับเด็กๆสามคนตรงนี้ ด้วยวิธีการของเยอร์เก้นคล็อปก่อนผมเริ่มแบบนี้นะฮะ สี่ สาม สาม เนี่ย ตรงกลางเนี่ยนะครับด้วยแท็กติกของของคล็อปเนี่ยมักจะเป็นกองกลางที่เต็มไปด้วยพลังงานนะฮะวิ่งบู๊ดุดัน energy สูงไม่มีหมดนะฮะวิ่งไล่วิ่งบู๊วิ่งแลกตัดบอลแย่งบอลแล้วคลายบอลออกไป เพื่อให้ข้างหน้าเขาไปเล่นกัน สามตัวรุกในวันที่มันพีคกันนะครับโมซาร่าบ๊อบบี้ฟิมิโนซาโดมาเน่นะฮะมันก็จะเป็นชุดนั้นของเขา สิ่งมันเพิ่มเติมคือมีฟูลแบ็ก ที่เป็นตัวรุกได้ด้วยก็คือเทรนต์กับแอนดี้โรเบอร์สันเพราะฉะนั้นบทบาทของตรงกลางเนี่ย มันเลยหนักไปที่เป็นพวกปิดทองหลังพระ ซึ่งบางครั้งนะครับ มันก็มักจะมีคำถามว่าอืมถ้าเรามีตัวยิงแถวสองที่ ที่ดีกว่านี้นะมันน่าจะมีอีกมิติหนึ่งหรือถ้าเรามี playmaker อ่าอย่างฟิลิปเป้คูตินโญ่ยังอยู่ ก็จะดีกว่านี้หรือ อยากได้จอมทัพอย่างเควินเดอบรอยบ้างหรือผู้ยังไม่มีนักเตะประมาณนี้นะครับ เขาบอกเข้าใจครับ แล้วก็ รับรู้ถึงเสียงคำพูดตรงเนี้ยมีหลายคนพูดกับเขานะฮะ แต่คำหนึ่งที่เขาคิดได้ก็คือ คุณจะไปเรียกร้องอะไรจากกองกลางชุดนี้อีก สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือมันมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหมดแล้วครับ จะไปถึงขั้นแบบเป็นวัวทองคำเลยเหรอคือประมาณว่าวัวทองคำคือ เป็นวัวที่พิเศษมาก ใช้ได้ทุกสิ่งอย่างในร่างกายอะไรประมาณนั้น คือก็ทำได้ประมาณนี้ ไม่ได้เรียกร้องอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว เขาบอกรู้ครับรู้ว่าไอ้คำพูดพวกนี้มันมาถึงเขาเสมอ สิ่งเดียวที่เขายอมรับก็คืออ่ะโอเค เราอาจจะขาดกองกลางที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีสัก สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปแล้วเข้าไปโหม่งในกรอบเขตโทษ โอเคตรงนั้นเราอาจจะไม่มี แต่ที่เหลือเนี่ย มัน cover ได้หมดอยู่แล้วนะฮะ เขาก็เล่าต่ออ่ะถ้าอย่างนั้นจำแนกก็ได้อย่างเบอร์หกเนี่ยมิดฟิลด์เชิงรับเนี่ยนะฮะ เรามีฟาบินโญ่แล้วเรามีเฮนเดอร์สันที่เล่นได้แน่ๆ หรือเจมส์มิลเนอร์ก็เล่นได้นะครับ หรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยต้องการตัวสร้างสรรค์เข้ามาคล็อปก็บอกว่า ถ้ามันมีตัวใหม่เข้ามาหรือเป็นตัวสร้างสรรค์เป็น playmaker อย่างที่ที่หลายๆคนอยากได้นะครับ มันก็จะเป็นงานที่ยากลำบากมากขึ้นของกลุ่มดาวรุ่งที่เขามีอยู่ อย่างเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตรวมถึงเด็กใหม่อย่างฟาบิโอคาวาโย คล็อปมองว่านี่แหละนี่คือขุมกำลังที่เขาสนุกมากกับการที่จะปั้นเด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นไป และเขาก็เชื่อว่าทั้งสามคนจะจะยกระดับขึ้นมาได้ในซีซั่นนี้ มันน่าตื่นเต้นมันน่าทดลองครับ ส่วนเรื่องของ จูดเบลลิงแฮมนะฮะ อันนี้ก็เต็มหน้าสื่อไปหมดเลย หลายๆคนก็เชียร์ครับโอ้โหอยากได้ครับอยากได้ ครับก็ตอบชัดเจนครับว่า ปัญหาเดียวในดีลนี้นะครับ คือจูดเบลลิงแฮมไม่ได้อยู่ในตลาดครับ ไม่ได้อยู่ในตลาดของซัมเมอร์นี้ หมายความว่าคือดอร์ทมุนด์ไม่ขายแน่ๆซัมเมอร์นี้ครับเพราะเพิ่งปล่อยตัวเออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์ไป ไอ้ครั้งที่จะมา ปล่อยซูเปอร์สตาร์ของทีมอีกคนภายในซัมเมอร์เดียวกันเนี่ยมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับซึ่งเขาก็ยอมรับนั่นคือปัญหาแรกครับและเป็นปัญหาเดียวที่มันเกิดขึ้น ก็คือจูดเบลลิงแฮมไม่ได้อยู่ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ซึ่งจะถามว่าสนใจไหมมันมีความสนใจอยู่แล้วครับ ส่วนเรื่องของอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตมันอาจจะเป็นเรื่องซัมเมอร์ต่อไปหรือตลาดฤดูหนาวอ่ะค่อยว่ากัน คราวนี้มาดูเรื่องของประสิทธิภาพกันหน่อยครับ ที่หลายคนอ่ะเป็นภาพจำว่าโอเค เล่นด้วยพละกำลังเล่นด้วยพลังงานวิ่งบู๊ ไล่แย่งบอล gegenpressing เปลี่ยนจากรับเป็นรุกอะไรประมาณนั้น ซีซั่นที่แล้วนะครับ ทุกรายการเนี่ย ลิเวอร์พูลยิงประตูได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประตูครับ เป็นผลงานจากการยิงประตูของนักเตะมิดฟิลด์เนี่ย ยี่สิบเอ็ดประตูครับ และมีแอสซิสต์จากนักเตะมิดฟิลด์อีกยี่สิบสี่ประตู นั่นหมายความว่า รวมทั้งหมด กองกลางของลิเวอร์พูลในซีซั่นที่แล้วครับมีส่วนร่วมในการทำประตูถึงสี่สิบห้าประตู จากหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประตูทั้งหมดก็ ราวๆหนึ่งในสามนะ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ คราวนี้คล็อปก็แจกแจงอีก ในมือเขาเนี่ย ฟาบินโยเฮนเดอร์สัน จิอาโกอ่ะนี่คือสามตัวหลักที่เล่นกันมากที่สุด ซีซั่นที่แล้วนะครับ นอกจากนี้อาจยังมีเจมส์มิลเนอร์นาบีเกตา นะครับ เคอร์ติสโจนอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนฮาวิเอเลียตและฟาบิโอคาวันโย เบ็ดเสร็จทั้งหมดเก้าคนครับ เก้าคนที่จะสามารถลงเล่น อยู่ในพื้นที่มิดฟิลด์ได้ โอเคครับถ้าเรามองว่าทั้งเอเลียตและคาวันโยเป็นพวกนักเตะไฮบริดจ์ ก็คือเล่นเล่นตัวสูงก็ได้เล่นมิดฟิลด์ก็ได้ หรือโจนส์เองก็ตามแต่หลายๆครั้งเราก็เห็นถูก ดันขึ้นไปเป็นเป็นตัวรุกทางริมเส้นด้านซ้ายก็มี แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ มันอยู่ในขอบเขตที่คล็อปไว้วางใจครับ อย่างที่คล็อปบอกเสมอครับว่า เขาได้ยินมาทุกครั้งกับเรื่องแบบนี้เมื่อไหร่จะซื้อกองกลางตัวใหม่เมื่อไหร่จะมีตัวสร้างสรรค์เกมเมื่อไหร่จะมีอย่างนั้นเมื่อไหร่จะมีอย่างนี้ ซึ่งถ้าดูจากผลงานของกลุ่มนักเตะที่เขามีอยู่และไล่ชื่อไปทั้งหมดเก้าคนที่กำลังจะเริ่มซีซั่นใหม่เนี่ยนะครับ เจ เค บอกเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะให้ซื้อใหม่ ไปทำไมอ่ะ ในเมื่อมันมีมันมีครบถ้วนหมดแล้วสำหรับมุมมองของเขานะ เพราะเขาค่อนข้างจะมั่นใจในทีมของตัวเอง ซึ่งนี่เป็นข้อดีนะครับ เป็นข้อดีของการเป็นผู้จัดการทีมหรือเป็นผู้นำอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าทั้งโจนส์เอเลียตคาร์วันโย จะเป็นปีที่มีความท้าทายอย่างมากและเขาสนุกมากกับการได้ทดลองกับเด็กๆสามคนตรงนี้ ถ้ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้มีไหมนะฮะ ก่อนที่ตลาดจะปิดในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับ เจ เค บอกว่าถ้ามองณเวลานี้ไม่มีครับ ยกเว้นเสียแต่ว่า จะมีใครบางคนอาจเดินมาบอกกับผมว่าโอเคผมอยากย้ายครับเจ้านายอ่ะถ้าเกิดย้าย มันก็ต้องมาคุยกันใหม่ว่า ขุมกำลังที่เรามีอยู่เนี่ยมันเพียงพอไหม หรืออีกเคสหนึ่งอาการบาดเจ็บซึ่งตรงนี้มันน่าคุยครับ เพราะเกมที่สิงคโปร์ล่าสุดอเล็กซ์ ออกเลต แชมเบอร์เลนครับเจ็บ แฮมสตริงอีกแล้ว กลายเป็นต้นขาด้านหลัง ซึ่งตรงนี้ ยังไม่รู้ครับว่าจะต้องพักนานขนาดไหนมันเจ็บอยู่ในระดับขั้นไหนนะครับแต่ถ้ามองกันแบบอย่างเบาที่สุดก็อาจจะมีสักสองสัปดาห์ครับหรือมากกว่านั้นไม่รู้ จะมีผลกระทบหรือเปล่า กับการที่จะเดินเครื่องในช่วงเปิดฤดูกาล ตรงนี้เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ได้ให้คำตอบครับเพราะอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนเพิ่งเจ็บไป แต่เราคาดการณ์นะครับ สมมติว่าถ้าเราตัดอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนออกไป มันก็จะมีตัวเลือกในแดนกลางเนี่ยอยู่แล้วที่เล่นได้แน่ๆแปดคนนะครับ ซึ่งแปดคนมันก็ถือว่า เยอะครับ เยอะในปริมาณและถ้าถามหาคุณภาพ ในมุมมองของคล็อปคล็อปเขาก็ยังเชื่อว่า คุณภาพก็ยังเพียงพออยู่ ฟาบินโยเฮนโดติอาโกมิลเนอร์ เกตา โจนส์เอเลียตคาวันโย อีกคนที่เจ็บไปก็คือออเลตแชมเบอร์เลน แต่มีอีกชื่อหนึ่งครับที่คล็อปชื่นชมก็คือไทเลอร์มอร์ตันครับ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราเห็นว่ามอร์ตัน เล่นในตำแหน่งเบอร์หกใช่ไหมฮะตำแหน่งเดียวกับฟาบินโย และมีบางเกมที่สูญเสียความมั่นใจไปเล่นไม่ดีอย่างเช่นในเกมที่เจอท็อตแนมนะครับซีซั่นที่แล้ว คล็อปบอกว่าลืมไปได้เลยครับภาพตรงนั้น เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไทเลอร์มอร์ตันเติบโตขึ้นมาในฐานะการเป็นเบอร์แปดครับ ก็คือการเล่นในตำแหน่งของเจอาโก้หรือเฮนเดอร์สันหรือเกต้านั่นแหละครับประมาณนั้น คล็อปบอก ของดีเลยครับ หลายคนเห็นจะต้องตะลึงแน่ๆ แล้วเราโชคดีมากที่เราเก็บเขาไว้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าขมวดถึงตรงนี้นะครับคล็อปพึงพอใจมาก กับตำแหน่งกองกลางของตัวเองต่อให้อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนเจ็บไปจะนานขนาดไหนไม่รู้นะครับ แต่ก็ยังเชื่อว่าคล็อปยังพึงพอใจอยู่ กับแปดคนที่มีกับอีกกลุ่มดาวรุ่งอย่างเทเลอร์มอร์ตันที่พร้อมจะถูกผลักดันขึ้นมา ส่วนอนาคตเขารู้อยู่แล้วครับว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงต่อไป และจูดเบลลิงแฮมก็อยู่ใน list อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าปัญหาเดียวที่มันเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ก็คือ เบลลิงแฮมไม่ได้อยู่ในตลาดครับคือดอร์ทมุนด์ไม่ยอมขายยังไงก็ไม่ขายแน่ๆเพราะเพิ่งปล่อยเออร์ลิงบราฮาแลนด์ออกไป ก็ต้องรออนาคตต่อไปครับในเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ถัดไปก็ได้ ค่อยว่ากัน สถานการณ์ของกองกลางลิเวอร์พูลก็ประมาณนี้ครับ สรุปคร่าวๆก็คือคล็อปยังไว้ใจอยู่ครับกับกลุ่มนักเตะที่เขามีอยู่ ยกเว้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ณเวลานี้แฮปปี้อยู่ครับพร้อมที่จะปั้นเด็กแล้วก็มีตัวเก๋าคอยประคับประคองโอ้ สนุกแน่ๆครับซีซั่นใหม่ที่มันจะเปิดขึ้นครับ โอเค อยากได้ใครหรือ ฟังแล้วแบบเอ๊ะ ยังไงก็อยากได้กองกลางตัวใหม่อยู่ดีครับพี่อะไรเงี้ยนะฮะ ลองส่งชื่อเข้ามาก็ได้ครับเออเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับขอบคุณมากๆอีกครั้งครับสำหรับการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะ